วันนี้นะคะ เราจะมาทำสมุนไพรที่ช่วยระบบทางเดินหายใจกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเป็น ผิวมะกรูด ผิวมะกรูดนะคะที่เราเก็บมาเนี่ย แล้วก็น้ำส้มสายชู ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะ เราก็เอามะกรูดมานะคะ แล้วก็หั่นเอาแต่ ผิวมันค่ะ หอม จะช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจนะคะ จะหายใจคล่อง ถ้าสมมุติว่าเราเป็นหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหลเนี่ย ก็ใช้สูดดมได้ หรือว่าเอาน้ำเขาเนี่ยไปพ่นพ่น ตามห้องน้ำหรือตามห้องเราเงี้ยก็จะมีกลิ่น หอม นี่ค่ะ เราก็จะเอาเฉพาะผิวเขานะคะ แล้วก็ หั่นให้เล็กๆ เพื่อเขาจะได้ เขาจะได้มีกลิ่นออก จะได้แทรกซึมกับน้ำส้มสายชูได้ค่ะ หั่นเป็นเล็กๆเลย เด็กเป็นหวัดหรือว่า ผู้ใหญ่ เป็นหวัดเป็นอะไรก็ใช้ได้นะคะ มันจะช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจ เป็นหวัดคัดจมูก น้ำมูกไหล เราก็เอามาสูดดมได้ คือมันป้องกัน การหายใจไม่ออกของเราอะค่ะ นี่ทำแค่ครั้งละลูกนะคะ เราเอาไว้สูดดมแล้วก็เอาไว้พ่นตาม ห้องได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาขวด เปล่าๆมานะคะ เนี่ยล้างให้สะอาด จะเป็นขวดแก้วก็ได้หรือขวดพลาสติกก็ได้ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาผิว มะกรูดเนี่ยใส่ลงไปที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลย มันยับยั้ง มันไปรักษาโควิดไม่ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่า มันไปให้เราหายใจสะดวกขึ้น เพราะว่าโควิดเนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสที่ลงปอด แต่อันเนี้ยช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจ ทำให้ระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ย ดีขึ้น เสร็จแล้วก็เอาน้ำส้ม สายชูใส่ลงไป ใส่ไปให้ท่วมกับผิวมะกรูดเนี่ยนะคะ นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ สองชั่วโมงเราก็จะได้ละ ได้กลิ่นเขา อันนี้เราก็เขย่าเขย่าให้มันเข้าเข้ากัน กลิ่นมันจะได้ออกมาเร็วๆ นี่ค่ะ เอาไป สูตรนี้ก็เอาไปใช้กันได้ ใครจะเอาทำตามก็ทำได้นะคะ